อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กับณดลกับ
นาดา
วันนี้เราจะมาทำ น้ำกระชาย เพื่อสุขภาพกันนะครับ
มันทำยังไงคะ
เป็นน้ำอะไรคะ น้ำกระชาย
เอาเอากระชายมา
ปั่น
เอากระชายมาปั่น แล้ว เอาให้มันเหลือน้ำ
ทำยังไงต่ออืม
แล้วก็
ส่วนผสมมีอะไรบ้างน้ำผึ้ง
ส่วนผสมมีก็ มีน้ำกระชาย น้ำผึ้ง น้ำมะนาว แก้ว แล้วก็น้ำครับ
อ่ะทำยังไง ลุกขึ้นก็ได้ลูก
วิธีทำก็คือ เอาน้ำกระชาย
ใส่สิ
เทใส่
ตักใส่ อืม อืมทำดีๆอย่าหกทำดีๆอ่า อ่ะให้แคช่วยได้ น้ำมะนาวใส่ลูก พอ พอแล้วค่ะ เอาใส่สิ ใส่เลยใส่เทเลยเทเลยเทน้ำมะนาวเลยเทน้ำมะนาวเลย
ฮะ
เทไป
แล้วก็เทน้ำมะนาว
อืม น้ำผึ้งน้ำผึ้งเทใส่กระบวย
ก็น้ำผึ้งเทใส่กระบวย
เทเอาใส่นี่ หนูก็จับช้อนด้วยดิจับกระบวยด้วยพอ หกทำดีๆลูกทำดีๆ ใส่อีก ถ้าหนูก็พูดด้วยดิ ชอบหวานก็เติมไปอีก
ชอบหวานก็เติมไปอีกนะครับ
อืม
ตามใจชอบ
พอ
ไม่ชอบหวังก็ใส่อีกหนึ่ง
นิตยาหนูหนูแคะออกอืม อ่ะเอาช้อนเอาช้อนขูดออกลูกขูดในกระบวยออกเอาช้อนขูดในกระบวยออกแล้วก็คนดีๆ
ฮะ
เอาเขี่ยออกในเนาะในในทัพพีอือหือนิตยา เลอะหมดลูกทำดีๆ
แล้วก็คนกันนะครับ
นิตยาเอาออกเลยค่ะ คนให้ละลาย ใส่น้ำเปล่าด้วยลูก เอาน้ำเปล่าเทใส่ไปด้วย นู่นน้ำเปล่าในแก้วอ่ะ
เทหรือว่าอะไร
เทลงมาเลย เทเลย
เทเลย
เทดีๆอ่ะ
แล้วหนูจะไปเทเบาๆทำไม
หมดเลยค่ะเทลงหมดเลยนี่จานเทที่ลูก อืมหมดเลย โอเค นี่ก็ได้สองแก้วอ่ะเขาคนดีๆคนให้มันละลาย
มันเต็มแล้วน่ะจะคนได้เหรอ
คนข้างล่างสิลูกคนข้างล่าง อ่า
อืม
แล้วก็ชิมดูซิว่าหวานหรือยัง
มาลอง
อืม กินว่ามันหวานหรือเปล่า
เปรี้ยว
เอาอีก อืม โอเค เดี๋ยวหกเดี๋ยวหกพอ พอหกฮาน มา เอาช้อนขูดออก โอเคแล้วก็กดให้มันละลายลูก no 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 ค่อยๆขูดด้วย
ขูดไปเรื่อยๆนะครับ
โอเค โอเค ไม่ใช่ อร่อยยัง
เหรอครับ
ชิมดูก่อนลูก โอเคยัง ให้นี่เจชิมดูที่เจอร่อยไหม โอเคไหม โอเคแล้วเดี๋ยว
อร่อยค่ะ
อร่อยใช่ไหมเดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้มาม่าชิมดูด้วย เดี๋ยวแป๊บนึงเทใส่แก้ว เอาเนี้ยแค่นั้นเดี๋ยวผมถ่ายให้นะ
รักผู้หญิงนะคะ
อยากได้หวานๆ
อืม โอเคอ่ะลองยกแก้วชิมกันชิมไป อ่ะคนละแก้วชิมดูที่ทีเนี้ย
แอบเอาหวานกว่านี้
โชว์ก่อนชิมโชว์ก่อน โอเค
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
อ่า กินด้วยว่ามันอันนี้บอกด้วยสรรพคุณได้อะไรมั่ง
กินแล้วมีสุขภาพสามารถ
ต้านโควิด
สามารถต้านโควิดได้ด้วย
สุขภาพดื่มทุกวันสุขภาพดี
ดื่มทุกวันสุขภาพก็จะดีขึ้นครับ
อ่ะใครชอบก็มาลองทำตามตาฮานดูนะครับ
ใครชอบก็
ใครชอบ
มาลองทำนะโดน
อ่า
กับ
นาดา
นารา
อ่า
ครับ
โอเค
จบแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ